สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง BIKERINSPIRE วันนี้เรามีรีวิวปืนลมสุดเจ๋งอย่าง Crosman 2250XL ที่หลายคนรอคอยมาฝากกันครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ Crosman 2250XL มาพร้อมกับโครงสร้างที่แข็งแรงและทนทาน ตัวปืนมีสีดำด้านสวยงามพร้อมกับลำกล้องแบบบาเรลยาวที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำ ขนาดของปืนไม่ใหญ่เกินไปทำให้จับถนัดมือและควบคุมง่ายไม่ว่าจะสำหรับการยิงเป้าหรือยิงสนุกในสนามฝึก ส่วนภายในปืนรุ่นนี้ใช้ระบบ CO 22 กรัม ซึ่งให้แรงดันสม่ำเสมอและยิงได้ต่อเนื่องตัวกลไกการยิงเรียบง่ายไม่ซับซ้อนเหมาะทั้งสำหรับมือใหม่และผู้ที่ชื่นชอบการยิงปืนลมเป็นประจำ แม้ว่าจะเป็นปืนลมราคาประหยัดแต่คุณภาพของชิ้นส่วนภายในถือว่าดีมาก ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการติดขัด ในเรื่องประสิทธิภาพ Crosman 2250XL สามารถยิงกระสุนขนาด 0.22 ได้แรงและแม่นยำการยิงทำได้ราบรื่นและแรงดีพอที่จะใช้ยิงเป้าหมายระยะกลาง ตัวปืนมีตัวเลือกโหมด Single Shot ทำให้ควบคุมการยิงแต่ละนัดได้ดี และระบบการบรรจุกระสุนก็ง่ายไม่ต้องเสียเวลามาก นอกจากนี้ปืนยังมาพร้อมกับรางพิกาตินนีสำหรับติดอุปกรณ์เสริมเช่นไฟส่องทางหรือกล้องเล็งเพิ่มความสะดวกสำหรับการยิงในสภาพแวดล้อมต่างๆอีกด้วยซึ่งทำให้ Crosman 2250XL เป็นปืนลมที่เหมาะทั้งสำหรับมือใหม่และผู้ที่ต้องการความสนุกแบบมืออาชีพ สรุปเลยครับ Crosman 2250XL เป็นปืนลมที่คุ้มค่าทั้งในเรื่องของดีไซน์ที่ดูดีการควบคุมง่ายประสิทธิภาพสูงและสามารถปรับแต่งเสริมได้ตามต้องการสำหรับใครที่กำลังมองหาปืนลมคุณภาพดี ราคาไม่แพงตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง BIKERINSPIRE และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณแล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้าครับ